สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่พวงมาลัยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำน้ำปลาร้าไว้ทานกับข้าวปุ้นซาวนะคะ ทำง่ายๆค่ะทุกคน มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น เปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักแป๊บนึงนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราใส่กะปิ กะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ กะปิสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ละลายกะปิ ให้ละลายดีกับน้ำดีนะคะ น้ำนี้ใช้ครึ่งลิตรนะคะ เราละลายกะปิ คนกะปิให้ละลายนะคะ กะปิเริ่มละลายก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ปลาร้านะคะ ปลาร้า ปลาร้าหนึ่งทัพพีครึ่งก็ได้ค่ะ ปลาร้าหนึ่งทัพพีครึ่ง แล้วก็ ผงปรุงรสตามชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้ม ให้ส่วนผสมเขาเดือด แล้วก็กะปิน้ำตาลละลายดีนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แค่นี้แหละค่ะ สูตร น้ำปลาร้ากินกับข้าวปุ้นซาวง่ายมาก แล้วก็ไปทานกับขนมจีนกับผักนะคะ ถ้าเราทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนง่ายมาก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ